โอเค ค่ะ ไหแรกนะคะจะเป็นไหคำนะคะไหคำยกมือด้วยค่ะ ไหคำ
ไหคำ
เอาออกมาสวัสดีก่อนค่ะไหคำ
เดินหน้าเวทีครับตบมือไหคำหน่อยค่ะ
ไหคำมาแล้วค่ะ
ไหคำต่อไปไหต่อไปฮะ
นะคะไหคำ ไหอะไรนะคะ
ไหทองคำนะ
ไห อ้าวไหทองคำมาค่ะยกมือค่ะ
ไหทองคำ
ค่ะค่ะวันนี้นะคะเราแบกไหขึ้นรถฟรีด้วยเพราะเป็นรถผู้ปกครอง
โอ้โห
ค่ะเราแบกไหขึ้นรถฟรีมาเลยค่ะ
ค่าน้ำมัน
ค่ะถอยหลังมาเลยค่ะถอยหลังมาเลยค่ะไม่งั้นจะ 18 บวกมากกว่านี้นะคะ
ถอยหลังเลยครับพร้อมตลอด
ค่ะขอเชิญรับชมการแสดงดีดไหจากนาฏศิลป์ไทยบ้านครูเก่งค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ครับได้ครับ ใครจะร่วมสนุกได้นะหน้าเวทีได้นะครับ
นะคะอันนี้นางไหนะคะส่งตรงมาจาก คอกหมูปากท่อค่ะนะคะคอกหมูปากท่อส่งเข้าประกวดนะคะ
เสียชื่อเลย โอ้โห ข้าวหมูแล้วต้องผสมไม่เหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ธิดามะม่วงนะคะธิดามะม่วงนางงามปากท่อเก่านะคะส่งเข้าประกวดค่ะ โอ้มีเด้งอ๋อ น่ะ ธรรมดาที่ไหนนะคะ
เอวได้เอวได้
มาแล้วค่ะ วันนี้รองเท้านันยางส่งเข้าประกวดค่ะรองเท้านันยางหูหนีบ
รุ่นเก่ากึกเลยนะ
ใช่ค่ะเก่าเกือบเลย เด้งๆนะลูกรองเท้านันยาง โอ้โห มาแล้วค่ะโรงงานส้มโอนะคะโรงงานส้มโอจากแม่กลองนะคะที่ดาส้มโอค่ะ
โอ้โห
เอาสู้ๆลูก เนี่ยมีแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นทำไมคะหิวไก่เหรอคะ อ้าวนี่ อย่าให้แตกนะคะใบละพันนะคะ
ไปคุ้มค่าตัวเลยแตกเนี่ย
ค่ะ เน่ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านใดนะคะมอบทิปเป็นครั้งสุดท้ายได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไม่ องกันแล้วค่ะนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มอบโอกาสแล้วก็มอบทิปรางวัลให้กับเด็กๆด้วยนะคะ อ้าว ครูวีนาไปดีดได้นะคะครูวีนาไปดีดไหได้เลยนะคะ จบแล้วมารวมตรงไหลูกจบแล้วมารวมตรงไห เตรียมโพสท่าเลยนะ โอ้โหแซ่บมากแซ่บมากค่ะจบไปแล้วค่ะนะคะจะบอกว่าการแสดงชุดนี้
ตบมือกับผู้แสดงนะครับนางไห เลิศมากเลิศมาก อย่า
คือไม่ได้ซ้อมเลย
วาย
เพราะว่าคือจริงๆแล้วอะเตรียมเซิร์มกระติบที่คุณครูวีนาบอกว่าอยากจะได้เซิร์มกระติบใช่ไหมคะแต่กระติบเนี่ยคือมันโดนปวกกินมอดกินไปแล้วค่ะซื้อไม่ทัน
ครับครับ ซื้อไปตัดเอาไหเลย
เอาไห่ซะดีกว่าค่ะ
ครับโอเคสวยสวยสวย
แล้วก็อาจจะบอกว่าเด็กชุดนี้นะคะเป็นเด็กที่เนี่ยมาลำตั้งแต่4 ขวบอย่างเงี้ย
โอ้โห
ค่ะแล้วเขาก็ยังเหนียวแน่นกันอยู่ยังรักกันอยู่ก็เลย
ครับครับ
เป็นการแสดงที่ไม่ต้องซ้อมบอกว่าอ่ะเนี่ยเธอดีดไหซิทำยังไง
ครับ ใส่เลย
ใส่เลยวันนี้เลยสภาพออกมาเป็นอย่างที่เห็นค่ะ
ครับโอเค
นะคะขอเชิญคุณวีนามาถ่ายรูปภาพกับเด็กๆด้วยนะคะ
<laughs> ครับครับ จะขึ้นบ้านนอนแล้ว
เด็กๆทุกคนรวม <laughs> จะนอนแล้วเหรอคะพอเห็นอาการตกมืดๆนอนเลย มาลูกมาเด็กๆทุกคนมารวมตัวกันลูกขอเชิญป้าๆครูลุงลุงครูทุกท่านนะคะมาร่วมถ่ายรูปกับเด็กๆด้วยเพราะว่าบรรยากาศอย่างนี้เราไม่ค่อยได้เห็นนะคะเราไม่ค่อยได้เห็นเลยที่ป้าๆจะมารวมตัวกันรู้ตัวเป็นป้าลุกขึ้นเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แล้วก็ โอ้โห
หรือเป็นพี่มาคุณพี่มาพี่
เรียกซะไม่กล้าลุกเลย
เรียกคุณพี่แล้วกันค่ะ ซุ้มกล้วยทอดมาไหมคะซุ้มกล้วยทอดพันปีมาไหมคะ
โอ้โหขนมจาก
ขนมจาก2,000 ปีมาไหมคะ อ่ะเฮ้ยใช่จริงๆอ่ะ
ชุดเนี้ย
คุณครูพยุงคุณครูตึงคุณครูแต๋วมาเลยค่ะ
คุณครูตื่น ครับ
มาเลยค่ะ
อดีตคุณครูทุกท่านเชิญเลยครับ ซึ่ง อ๋อคุณครูไทยครูเก่งอ๋อครับคุณครูเก่งนะครับเชิญเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ คุณครูจำเริญคุณครูประภา
ที่มาส่วนใหญ่เป็นอาชีพครูทั้งหมดเลยนะเนี่ย
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
อาชีพครูทั้งหมดเลยนะส่วนมากนะครับ
ใช่ค่ะ มาเลยค่ะ
นะอันนี้
ได้ เอาโต๊ะไปด้วยเอาโต๊ะไปด้วย
คุณครูของครูเก่งทีหนึ่งฮะ
มาค่ะมาค่ะ อันนี้คุณครูพยุงคุณครูสอนนาฏศิลป์จากโรงเรียน วัดครูธรรมสถิตวัดครูคอนแวนต์วัดครูคอนแวนต์
อ๋อ วันครูคอนแวนต์โอ้โห
นะคะ
นั่งไหมครับหรือไม่นั่งไม่นั่งนะไม่นั่ง
มา นั่งค่ะเพราะว่าท่านเป็นฤทธิ์ดวงอยู่ค่ะ
ไปบอกทำไมให้เขารู้ล่ะ
เอาเหรอคะ ท่านนะอุ้ยฝนตกแล้วค่ะ
เร็ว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 ไป
คุณครูประภาคุณครูจำเริญอยู่ไหนคะมาครูประภาบอกว่ากินไม่อั้น เนื้อก็มากินบุฟเฟ่หรือเปล่าคะเนี่ยมาเร็ว
ครับ
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปกัน
ประมาณนั้นนะ เชิญคุณครูเลยครับ
ใครอีกคะ ปามา มาครูลูกมาถ่ายรูปกันเร็ว มีใครอีกมั่ง
ครับก็
ตามมาถ่าย มาเร็วป้าจิมมาถ่ายรูปเร็วป้าจิม
ถือว่า
นานๆเราจะรวมตัวกันแบบนี้
มองข้างนี้หน่อยเปิด
ใครอีกมั่งคะ
นั่นแหละ
อ่ะมา
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับก็
อ่ะ mini heart หน่อย
ระมัดระวังด้วยนะ mini heart หน่อยค่ะ
ป้าจิมไม่ต้องวิ่งอะไรหายาก <laughs> รุ่นนี้อะไรหายากมีใครอีกคะป้าครูมาถ่ายรูปกันเร็ว
รุ่นนี้ไม่มีขายแล้ว
อ่ะ mini heart
mini heart ค่ะ กด
พิธีกรด้วยดีกว่ามา
ไม่ต้อง
พี่อ่ะทำไมอะคะ
กดไลค์เลยครับ
อ๋อกลัวจะอายุสูงอายุ
ใช่ฮะรวมแล้วเกินหมื่นนะ
ยิ้มเลย มองเนี่ยมองแม่ทิพย์ลูกมองแม่ทิพย์
มองกล้องลูกเด็กๆเด็กๆมองกล้องตรงหน้าเวทีครับ
โอ้โห อบอุ่นมาก
อันดาหนูชิดเลยลูก
อันดาเข้ามาชิดอันดาโอเคนั่งคุกเข่าเลยค่ะ
มาสิ อ่ะยิ้มเลย
ยิ้มเลยยิ้ม mini heart ลูก mini heart mini heart โอเคต่อไปกดไลค์เลยครับ
อ่ะกดไลค์ด้วยลูกกดไลค์ด้วย
เยี่ยมมากครับชุดการแสดงทุกชุดนะครับของวันนี้นะครับบ้านนาฏศิลป์บ้านครูเก่งนะครับขอบพระคุณนะคุณครูเก่งนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบพระคุณคุณครูวีนา
ขอบคุณครูอาวุโสทุกท่านเลยนะครับอาวุโสทุกท่านเลยครับ
ป้าทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพิธีกรแล้วก็แขกเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะถ้าเด็กๆแต่งตัวเสร็จแล้วอาจจะรบกวนทุกท่านนะคะช่วยขยับรถเพราะว่ามาก่อนก็จะอยู่ข้างในตอนนี้ออกลำบากแล้ว
ใช่ใช่ ครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวประกาศให้ครับประกาศ
ลูกไป